ผลการออกเลขรางวัลหวยฮานอยฮานอยพิเศษ ประจำวันที่ สิบสอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด รางวัลเลขสองตัวล่าง เลขที่ออก แปดเจ็ด แปดเจ็ด รางวัลเลขสองตัวบนเลขที่ออก สี่หนึ่ง สี่หนึ่ง รางวัลเลขสามตัวบนเลขที่ออก หนึ่งสี่หนึ่ง หนึ่งสี่หนึ่ง นี่ก็เป็นผลออกรางวัลหวยฮานอยฮานอยพิเศษ ประจำวันที่ สิบสอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ขอให้โชคดีมีชัย ถูกหวยฮานอยพิเศษ ได้รับเงินกันทุกคนด้วยจ้า ฝากไว้ในด้วยจ้า ซับสไครบ์กดติดตาม และเป็นกำลังใจ ขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมและรับฟัง และมาพบกันใหม่ในเวลา สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาทีในฮานอย ปกติ สำหรับครั้งนี้ขอบคุณและสวัสดีจ้า